สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชา สังคมศึกษา ในหัวข้อเรื่อง ศาสนาต่างๆ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 ของเครือโรงเรียนมารีวิทย์ โดยมาสเตอร์สกุลวงศ์สิริโชดก ในหัวข้อแรกเรื่อง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ไปเรียนรู้กันเลย ศาสนาพราหมณ์นั้นเป็นศาสนาที่มีความเก่าแก่ มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ประเทศอินเดีย ที่มีวิวัฒนาการมาพร้อมๆกับชาวอารยันไม่ต่ำกว่า 4,000 ปี ในช่วงแรกนั้น ชาวอารยันได้นับถือภูตผีปีศาจและสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติที่ไม่อาจจะอธิบายได้ และต่อมาได้มีการนำเทวรูปสักการะต่างๆมากมายเช่น พระศิวะ พระแม่อุมา และพระพิฆเนศเป็นต้น ต่อมาลัทธิความเชื่อนี้ได้พัฒนากลายมาเป็นศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาเป็นผู้ก่อตั้ง ซึ่งคำว่าพราหมณ์นั้นเป็นชื่อของวรรณะแรกของอินเดีย เป็นวรรณะที่ติดต่อกับเทพเจ้าและประกอบพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าศาสนาฮินดู แต่โดยส่วนใหญ่มักจะคุ้นชินกับคำว่าพราหมณ์ฮินดู วิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นจะสามารถแบ่งได้ออกเป็น 3 ช่วงคือ 1. สมัยอารยัน เดิมทีในประเทศอินเดียมีชาวดาวินเดียนอาศัยอยู่ จากนั้นชาวอารยันเริ่มมีอิทธิพลและได้เข้ามายึดครอง พร้อมได้สร้างระบบวรรณะขึ้นในประเทศอินเดีย นั่นคือ 1. พราหมณ์เป็นพวกนักบวช 2. กษัตริย์ เป็นชนชั้นปกครอง 3. แพทย์คือพ่อค้าและนักการทูต 4. สูตรเป็นชนชั้นใช้แรงงาน 2. สมัยพระเวทเป็นสมัยที่มีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าต่างๆมากมายอาทิ เทพเจ้าบนพื้นโลก เทพเจ้าบนอากาศ และแม้กระทั่งที่อยู่บนสวงสวรรค์ 3. สมัยพราหมณ์เป็นสมัยที่มีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าที่เป็นผู้สร้างเนรมิตและทำลายไปซะทุกสิ่ง นั่นคือพระตรีมูรติ ซึ่งประกอบไปด้วยพระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เน้นหนักไปในเรื่องของพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดจนถึงตาย เนื่องจากพวกเขาได้กำหนดแบบแผนไว้อย่างละเอียด เพราะเชื่อกันว่าถ้าทำพิธีกรรมถูกต้องครบถ้วนก็จะเกิดผลดี แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่สามารถที่จะขัดขวางได้ ปัจจุบันในสังคมไทยมักใช้พิธีกรรมในโอกาสต่างๆ อาทิ พิธีสังสการ พิธีศาสตร์ และพิธีบูชาเทพเจ้า พิธีสังสการ เป็นพิธีที่ทำให้บริสุทธิ์ ซึ่งประกอบไปด้วยพิธีกรรมทางศาสนา นั่นจะต้องเป็นนักบวชเท่านั้นที่จะเป็นผู้กระทำได้ เช่น ชาตกรรม เป็นพิธีคลอดบุตร นามกรรม เป็นพิธีตั้งชื่อเด็กหลังคลอด อันนปราสัน เป็นพิธีป้อนข้าวเด็ก และวาหกรรม เป็นพิธีแต่งงาน พิธีศาสตร์ เป็นพิธีกรรมที่สำคัญที่ให้ลูกหลานได้ร่วมกันอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา หรือบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว พิธีบูชาเทพเจ้า เป็นพิธีการสวดมนต์บูชาเทพเจ้าตามวาระและโอกาสต่างๆ เช่น การสวดมนต์ภาวนาทุกเช้าค่ำ การบวงสรวงละคร การตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ นอกจากนั้นยังมีพิธีกรรมอื่นๆ เช่น พิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งเป็นพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการและบ้านเมือง การทำบุญขึ้นบ้านใหม่สำหรับบุคคลทั่วไป คัมภีร์ที่ใช้ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้น คือคัมภีร์พระเวท มี3คัมภีร์ เรียกว่าไตรเวท ประกอบไปด้วย 1. ฤคเวท เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับบทสวดสรรเสริญพระเจ้า 2. ยชุรเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทร้อยกรองในพิธีบูชายัญ 3. สามเวท เป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดมนต์ประกอบพิธีกรรมต่างๆของประชาชน ต่อมาก็มีการเพิ่มอาถรรพเวท ซึ่งเกี่ยวข้องกับคาถาเวทมนต์ต่างๆ หลักธรรมคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีหลายประการ แต่จะหยิบยกเพียงหลักธรรมคำสอนที่สำคัญ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายดังนี้ 1. หลักอาสม 4 อาสมที่แปลว่าวัย ดังนั้นหลักอาสม 4 จึงเป็นการดำเนินชีวิตออกเป็น 4 ช่วง ซึ่งในแต่ละช่วงก็จะแบ่งออกเป็นช่วงละ 25 ปีได้แก่ 1. ประถมวัยที่เรียกว่าพรหมจรรย์อาสม เริ่มตั้งแต่อายุ 8-25 ปี เป็นช่วงการศึกษาเล่าเรียน ปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์ 2. มัชฌิมวัย หรือที่เรียกว่าคฤหัสถ์อยู่ในช่วง 26-50 ปี มีหน้าที่ช่วยงานบิดามารดา แต่งงานมีครอบครัว 3. ปัจฉิมวัย เรียกว่าวานปรัช อายุอยู่ในช่วง 51-75 ปี เป็นช่วงระยะแห่งการกระทำเพื่อสังคมและประเทศชาติ 4. สัญญตาสม อยู่ในช่วง 76 ปีขึ้นไป เป็นช่วงที่ต้องการความสงบ การหลุดพ้น เป็นช่วงที่ต้องการหาความสุขภายในจิตใจ 2. หลักพรหมธรรม หลักพรหมธรรมเป็นหลักปฏิบัติของพระพรหมมีหลักธรรมคล้ายกับพรหมวิหารสี่ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบไปด้วย 1. เมตตา หมายถึงความรักความสงสารจากจิตใจ ที่ต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณาหมายถึงการปฏิบัติ การลงมือทำหรือช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ 3. มุทิตา หมายถึงความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข 4. อุเบกขา หมายถึงการปล่อยวางการวางเฉย กับการถูกปองร้าย หรือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือสิ่งใดกับใครได้ ทีนี้เราลองมาตะลุยโจทย์กันดูนะครับ ไอยเลศมีอายุเข้าสู่วัยชรา มีความปรารถนาจะบรรลุโมกษะ จึงสละการครองเรือนแล้วออกบวชถือเพศพรหมจรรย์ตลอดชีวิต ไอยเลศกำลังปฏิบัติตามขั้นตอนใดของหลักอาสมสี่ก พรหมจารี ขอคฤหัสถ์ค วานปรัชงอ สัญญาสี ข้อนี้ตอบงองูนะครับ สัญญาสีครับ มาข้อที่2กัน มาลองดูในข้อที่2กันดูนะครับ พรหมจารีในหลักอาสมสี่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นหมายถึงอะไรก วัยครองเพศบรรพชิต ขอวัยที่ต้องการรักษาความบริสุทธิ์ ค วัยที่ต้องการศึกษาเล่าเรียน ง วัยที่ต้องการออกบวชในป่า ข้อนี้นะครับตอบขอไข่นะครับวัยที่ต้องการรักษาความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ หวังว่าคงจะทำกันได้อยู่ใช่ไหมนะครับ มาต่อกันเลยในข้อที่3นะครับ มาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียในปัจจุบันประเทศอินเดียนะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะครับถ้าเทียบกับยุคสมัยในพราหมณ์ฮินดูสมัยก่อนนั้นน่ะจะจัดอยู่ในวรรณะใดก พราหมณ์ขกษัตริย์ค สูตรงแพทย์ ข้อนี้นะครับตอบขอไข่นะครับวรรณะกษัตริย์นะครับข้อที่4นะครับสังสารวัฏและปรมัตตมันนะครับในศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีความเกี่ยวข้องในเรื่องใดมากที่สุดก ศาสนพิธีขอจุดมุ่งหมายสูงสุดคศาสนสถานงการบูชายัญ ข้อนี้นะครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับข้อนี้นะครับตอบขอไข่นะครับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตทีนี้สังสารวัฏนะครับนั่นก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับปรมัตตมันนะครับในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นนะครับก็คืออุดมคติสูงสุดที่บุคคลทุกคนนะครับต่างดิ้นรนที่จะไปให้ถึงนะครับเนาะ มาข้อสุดท้ายนะครับคัมภีร์พระเวทเล่มใดเกิดขึ้นหลังสุดก ฤคเวทขยชุรเวทคอถรรพเวทและงสามเวทครับ เก่งมากเลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายอถรรพเวทครับ เป็นยังไงบ้างครับ 5 ข้อตัวอย่างนะครับทำได้ถูกต้องทั้ง 5 ข้อเลยหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้ครบนะครับ ทั้ง 5 ข้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะครับ กลับไปทบทวนเนื้อหานะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่ได้เรียนกันในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เจอกันใน EP ถัดไปนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ